ฝึกโยคะกับที่บ้านวันนี้เป็นโยคะในกลุ่มท่ายืนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวอร์มกันก่อน เริ่มจากยืนด้วยหัวเข่านะคะ ทีนี้จับศอกฝั่งตรงข้ามนะคะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกบิดไปทางด้านขวาค่ะ มอง หาหนึ่งจุดโฟกัสในการมองนะด้านข้างนะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะหายใจออกบิดไปทางซ้ายค่ะ วอร์มอยู่นะจ้าทุกคนใจเย็นๆนะทำสมาธิก่อนเริ่มฝึกนะ หายใจเข้าบิดกลับมาค่ะ หายใจออกส่งแขนขวาขึ้นหาเพดานค่ะ หายใจออกโยกไปทางด้านซ้าย หายใจเข้าโยกตัวกลับขึ้นมาเปลี่ยนข้างค่ะจับศอกข้างซ้ายแล้วเหยียดแขนซ้ายขึ้นหาเพดานแล้วเอียงตัวไปทางขวาค่ะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ หายใจออกลดมือลงค่ะ เอามือจับที่เอวค่ะ เดี๋ยวจะหันข้างให้ดูนะ เท้าอยู่ ด้านหลังเสื่อเลย แล้วเดินมือไปด้านหน้าค่ะทำมือสี่สิบห้าองศา นะคะเลื่อนมือไปข้างหน้าอีกสี่สิบห้าองศาหายใจเข้า ถอยสะโพกไปด้านหลังระวางหน้าอกลงที่พื้นค่ะวางคางได้วางค่ะ Puppy pose ค่ะค้างไว้สามสองหนึ่งแล้วค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะกลับสู่ท่าโต๊ะค่ะเราจะทำ cat cow นะ ดันสะโพกหย่อนท้องเชิดหน้าขึ้น หายใจเข้าลึกๆค่ะหายใจออกโก่งหลังเก็บสะโพกค่ะเก็บคางที่อกค่ะตามองที่สะดือค่ะ หายใจเข้าแอนหลังเชิดหน้าขึ้นค่ะ หายใจออกโก่งหลังเก็บคางที่อกตามองที่สะดือ จะลาดหลังเท้าหรือจะตั้งเท้าก็ได้นะหายใจเข้าแอนหลังเชิดหน้าขึ้นหายใจออกโก่งหลังเก็บคางที่อกตามองที่สะดือ แค่แอนค่ะ แล้วกลับมาตรงกลางค่ะ ปลายเท้าแตะพื้นค่ะหายใจเข้าลึกๆยกสะโพกยกเข่าขึ้นค่ะ หายใจออก กดส้นเท้าให้ติดพื้นค่ะโด่งสะโพกขึ้นหาเพดานกดหัวไหล่ห่างหูท่า downward facing dog นะค้างไว้สามถึงห้ารอบลมหายใจ ดันสะโพกไปด้านหลังเยอะๆนะสะโพกจะได้โด่งขึ้นหาเพดานนะ ส่งขาขวาไปด้านหลังนะ กดหลังกดหน้าอกไว้นะ ลดขาขวาลงแล้วก้าวไปตรงกลางระหว่างมือค่ะ เปิดเท้าข้างซ้ายตรงไปด้านหน้าค่ะเหยียดขาขวาตรงๆค่ะทีนี้ยืดตรงขึ้น แล้ว ยกแขนขึ้น เป็นท่าตรีโกณนะแล้วกางแขนออกค่ะหายใจเข้า หายใจออก เหมือนมีใครมาดึงมือข้างซ้ายเรานะไปจับที่ข้อเท้าเราเลยแล้วส่งแขนซ้ายแขน แขนซ้ายขึ้นหาเพดานค่ะพยายามจับข้อเท้านะ ให้ได้มากกว่านั้นจับตรงที่พื้นเลย จะยืดเส้นใต้ขาเพิ่มนะ หายใจเข้าค่ะกางแขนกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกยกแขนซ้ายไปที่ขาค่ะ reverse นะหายใจเข้าแล้วส่งแขนขวาข้ามศีรษะไปค่ะ มองตรงตามปลายนิ้วมือข้างขวาค่ะ มันจะยืดเส้นที่ลำตัวข้างขวานะแล้วกลับมาตรงกลางค่ะ จากนั้นงอเข่าค่ะ เอามือวางข้อเท้าค่ะ แล้วบิดขาซ้ายกลับค่ะถอยขาขวากลับสู่คู่เท้าซ้ายเท้าซ้าย downward facing dog ค่ะกดหัวไหล่ห่างหูมาโด่งสะโพกขึ้นหาเพดาน ไปสักสามถึงห้ารอบลมหายใจ ดังนั้นยกขาซ้ายขึ้นครึ่งทางนะ เราไม่เปิดสะโพกไปด้านข้างนะวางสะโพกไว้นะ ยืดเส้นใต้ขาข้างขวากันนะจากนั้นก้าวขาซ้ายตรงกลางระหว่างมือค่ะ บิดเท้าขวา สี่สิบห้า องศานะ เหยียดขาซ้ายตรงหายใจเข้ายกแขนขึ้นตรงๆค่ะ หายใจออกบิดลำตัวไปด้านข้างกางแขนออกค่ะ มองตามปลายนิ้วมือซ้ายค่ะ ยืดลำตัวไปเหมือนมีใครมาดึงมือซ้ายลงไปหากำแพงนะแล้วเอามือซ้ายจับที่ข้อเท้า ซ้ายส่งแขนขวาขึ้นหาเพดานค่ะ มือจับข้อเท้าถึงจับค่ะ มือขวาส่งขึ้นหาเพดานนะค้างไว้สามถึงห้ารอบลมหายใจ ใครยืดหยุ่นดีมากกว่านั้นเอามือวางที่พื้นเลย หายใจเข้า ยกแขนขึ้นกลับมาค่ะ หายใจออกลดมือลงค่ะ มือซ้าย ตั้งมือขวาโยกไปด้านหลังค่ะแล้วมองตรง ตามนิ้วมือซ้ายค่ะ หยุดนะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ จากนั้นมือวางข้อเท้าซ้ายค่ะ บิดขาขวากลับค่ะแล้วส่งเท้าซ้ายคู่เท้าขวาค่ะ Downward facing dog อีกรอบ ลงสะโพกขึ้นหาเพดานเยอะๆกดหัวไหล่ห่างหู แล้วก็เข่าวางลงที่พื้นค่ะ เข่าวางลงอกวางพื้นค่ะ หายใจเข้าสไลด์ตัวขึ้นค่ะ แล้วยืดตัวขึ้นยกอกเปิดไหล่ค่ะมองตรงไปด้านบนสุดทางของบ่าค่ะค้างไว้ในท่านี้สักสามถึงห้ารอบลมหายใจค่ะ หายใจเข้ายกสะโพกขึ้นกลับสู่ท่า downward facing dog ค่ะ ที่สำคัญกดส้นเท้าติดพื้นนะ downward facing dog นะโด่งสะโพกขึ้นหาเพดานกดหัวไหล่ห่างหู ค่อยๆเดินเท้าไปหามือค่ะ ยืดขาให้ตรงนะคะ แล้วค่อยๆวาดแขนขึ้นประกบมือขึ้น หายใจออกลดแขนลงวางกับพื้นอีกรอบค่ะ หายใจเข้าไปแป๊บ หายออกค่อยๆยกมือพนมสูงค่ะเดี๋ยวเราจะทำอีกสองรอบนะหายใจเข้าพับตัวลง มือจับที่ข้อเท้าก็ได้ค่ะหลับตาปก หายใจเข้า วางมือพนมสูงค่ะ เอามือแตะที่ข้างเท้าค่ะ เหยียดแขนไปด้านหน้าแล้วเก็บหน้าท้องส่งสะโพกไปด้านหลังให้เข่าตรงกับข้อเท้านะ เก็บเข้าไปนะน้ำหนักจะอยู่ที่ต้นขาทั้งสองข้างค่ะ ท่าเก้าอี้นะคะ ไม่แอนหลังนะ หายใจเข้าประนมมือเอา ศอกซ้ายขัดหัวเข่าค่ะ บิดลำตัวมองขึ้นหาเพดานค่ะให้ลำตัวเป็นเส้นตรงนะ หายใจเข้าเหยียดแขนขึ้นสุดท้าย chair pose อีกหนึ่งรอบค่ะหายใจออกลดศอกขวาค้ำเข่าซ้ายบิดลำตัวมองข้างหัวไหล่ซ้ายค่ะ ใช้กำลังขานะท่านี้นะหายใจเข้าหายใจออกกลับมาตรงกลางส่งแขนขึ้นสุดท้าย chair pose แล้วค่อยๆยกลำตัวขึ้นค่ะ คลายมือค่ะ เกร็งหน้าขาค่อนข้างเยอะนะท่าเมื่อกี้นะทรงตัวดีๆนะขาขวาขึ้นมาค่ะทิ้งน้ำหนักไว้ที่ขาซ้ายนะแล้ววางเท้า ขวาไว้ที่หน้าขาซ้ายค่ะ ขมิบก้นค่ะจะได้ช่วยทรงตัวเพิ่มนะ ยกมือพนมสูงค่ะ ยืดตัวไปค่ะ ท่านี้ใช้สมาธิค่อนข้างเยอะนะ ดันสะโพกกลับมานะ หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆคลายมือ แล้วค่อยๆยกเท้าขวาลงค่ะทีนี้ยืนด้วยเท้าขวาค่ะแล้วดึงเท้าซ้ายขึ้นมา ประกบ ไปที่หน้าขาขวาค่ะ พอวางเท้าแล้วเท้าได้แล้วนะคะอย่าลืมขมิบก้นด้วยนะจะได้ทรงตัวได้ง่ายขึ้นตัวจะได้ไม่เอียงนะหายใจเข้าหายใจออกวาดมือประนมสูงยืดหลังขึ้นสูงๆอย่าเกร็งนะ ยืดแขนตึงไว้ให้แขนอยู่ด้านหลังใบหูนะหายใจเข้าวาดมือลงมาแล้วเอามือจับที่เท้าซ้ายค่อยๆคลายค่ะท่านี้ต้องใช้สมาธิค่อนข้างสูงนะคะไม่งั้นมันจะเอ็นซ้ายเอ็นขวานะหา ขายังอยู่ที่เดิมนะคะกางแขนค่ะหายใจเข้าลึก หายใจออกพับลำตัวไปด้านหน้าค่ะ แขนยังคงค้างไว้นะค้างไว้สามรอบลมหายใจพับตัวลงครึ่งครั้งนะคะ ค้างไว้สามสองหนึ่งแล้วทีนี้มือขวาจับข้อเท้าซ้ายบิดแขนส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดานค่ะ มองตามปลายนิ้วมือซ้ายค่ะ พยายามงอศอกให้เข้าใกล้พื้นให้ได้มากที่สุดลำตัวเราจะเข้าใกล้พื้นแบบได้เพิ่มนะหายใจเข้ากางแขนค่ะหายใจออกเอามือซ้ายจับข้อเท้าขวาค่ะแล้วส่งแขนขวาขึ้นหาเพดานพยายามงอศอกช่วยจะได้ดึงลำตัวลงหาพื้นเพิ่มนะหายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ หายใจออกค่อยๆยกลำตัวขึ้นพร้อมกับลดมือลงค่ะ ขยับขากลับมาหากันค่ะ กางขาเท่ากันกับหัวไหล่นะ เท้าทางมุม สี่สิบห้า องศานะ แล้วงอเข่า ลดสะโพกลง เราจะนั่งยองๆนะ เอาศอกขัดหัวเข่านะประนมมือค่ะ ตั้งตัวตรงๆยืดลำตัวขึ้นหาเพดานค้างไว้สามรอบลมหายใจค่ะถ้ามาลาสนะนะ จากนั้นค้างมือไว้ค่ะ ยืดลำตัวขึ้นค่ะ ยกแขนขึ้นหายใจออกคลายมือค่ะ ทีนี้ไปยืนหัวเสือค่ะหายใจเข้าวางแขนขึ้น หายใจออกพับลำตัวลง งอศอกช่วยจะได้ดึงศีรษะลงใกล้พื้นได้นะคะเติมนะคะหายใจเข้าแตะแรกมือแตะพื้นค่ะ หายใจออก ถอยเท้าไปด้านหลังค่ะสุดท้าย downward facing dog ค่ะ กดหัวไหล่หาหูนะกดส้นเท้าติดพื้นโน้มสะโพกขึ้นหาเพดาน หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกส่งขาขวาขึ้นหาเพดานเปิดไม่ไม่เปิดหน้าขาขึ้นไม่เปิดสะโพกขึ้นนะคว่ำสะโพกแต่ว่าส่งขาขวาชี้ขึ้นหาเพดานทีแรก dog หายใจเข้า หายใจออกวางขาขวากลับมาค่ะก็เปลี่ยนข้างค่ะหายใจเข้าหายใจออกเตะขาซ้ายแต่คว่ำสะโพกลงนะค้างไว้สามสองหนึ่งกลับมาตรงกลางค่ะวางเท้าซ้ายที่เท้าขวาโน้มสะโพกขึ้นหาเพดานสุดท่า downward facing dog ค่ะ และวางเข่าลงค่ะ สู่ท่า โต๊ะค่ะหายใจเข้าแล้วเดินมือไปด้านหน้าเดินให้สุดมือนะหายใจเข้า เอ่อเท้าและสะโพกอยู่ที่เดิมนะหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆดันหน้าอกลงติดพื้นค่ะสู่ท่า puppy pose ค่ะวางคางที่พื้นได้วางวางหน้าผากที่พื้นได้วางค่ะวางหน้าอกที่พื้นได้วางหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ นั่งลงค่ะส้นเท้าสุดท้าย chair pose ค่ะ slow down ก่อนเริ่มฝึกค่ะ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆสักสามถึงห้ารอบลมหายใจแล้วค่อยๆดันลำตัวยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะหวังว่าโยคะบำบัดในกลุ่มท่ายืนในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ